อืม
จากจากที่ว่าเพิ่นเฮ็ดไว้ก่อนก็หลายอยู่นี่ก็ได้ ในวัด อืม มันมันแบบภูเขานี่
รอ <laughs> รอเวลาเอาเดี๋ยวว่าเพิ่นใดเพิ่นก็ใจอยู่ล่ะ ก็ผู้นั้นซอยผู้นี้ซอยแม่นอืมผู้นั้นซอยผู้นี้ซอย ใจสู้เอาก็ค่อยเฮ็ดค่อย
มัน
ค่อยเฮ็ดค่อยสร้าง
คือว่าสิไปก่อนพรรษานี้บ่ได้ไปแล้วว่าซั่น
อืม
เพิ่นมาอย่างเดียวเดี๋ยวเนาะ บ่แล้ว
แต่ขนาดเลขกันสามเก้า เห็นบ่ มันดังอุดรเขาบ่ขาย ยามมื้อคืนเรายังบอกเลยว่า เป็นหยังสิเป็นหยังสิซื้อบ่ได้ เดี๋ยวพอสิพาไปซื้อสิซื้อให้เบิ่งแล้วก็มีบานี้ ก็มีคนน่ะ ไปหาบ้านเดียวกันนี่ล่ะไปหา แล้วเพิ่นก็ก็เลยถามว่าซื้อเลขกันกรุงเทพได้บ่ซื้อได้ เพิ่นก็โทรซื้อให้กรุงเทพสามเก้าเก้าสามอุดรบ่ได้ซื้อเลย ก็ไปได้อยู่กรุงเทพเลย
อืม
เพราะว่าอุดรเขาบ่ขายเราสามเก้าเก้าสามอยู่กุดแฮตอนนั้นมันดังเพิ่นบอกว่าเลขอยู่กุดแฮเขา คือถ้าเลขถ้าเลขเขาคือคือถ้าอาจจะมาทำบุญอยู่แล้ว
เพิ่นเพิ่นเพิ่นบอกก่อนบ่
เพิ่นก็จะมีข่าวมาบอกก่อน
เรางวดนี้เพิ่นบอกไปนี่บอกก่อน
เมื่อนี้เพิ่นก็ใบมาแต่ว่าบ่บอก
มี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 แนวทางมาแล้ว
ว่า
ว่าสิเขาว่า
อันนี้เว้าตรงได้แม่อันนี้อันนี้ว่าบ่ได้ตอแหลได้เว้าตรงเลยนะเว้าตรง
ตรงนี้หมายถึงว่าตัวเลขนั่นลูกลูกบ่ได้ถามตัวเลขลูกบ่ได้ถามตัวเลขแต่ลูกอยากถามว่าเขาว่างวดนี้
บ่รู้คือกัน แต่ว่าตรงใกล้มือกัน
เพิ่นใบเพิ่นใบมาไปนี่
นี่นี่นี่เล่าใบมาแล้วนี่ว่ามี
อ่าสบตา
ว่า ว่าว่ามีตัวนั้นตัวนี้ประมาณนี้ เพียงแต่ว่าเราบ่ได้มากดดอกจัน
ว่าที่แม่ว่าว่าพยายามว่างหนาลูกนี่แปลกๆอยู่เด้
บ่ บ่บ่บ่ลูกย่อมแม่นี่บ่ย่านหยังเด้ออีหลีบ่ย่านหยังนักเลงพ่อโตพร้อม <laughs> เพราะว่าความจริงเด้บ่ตัวเด้บ่มีการลบหน้าลบตา เออ
แต่ว่าทั้งคนสิรู้แน่เลยได้เมืองสายตา
พูดอยู่ติ
ม่านรถคันเดียวกันนะนะ
อยู่นำกันกินน้ำกันรู้อยู่แล้ว
เออครับครับผมนั่นแหละแม่นครับผมครับ
เพิ่นได้อยู่แต่ว่าบ่ถามเพิ่น
ได้ได้ได้แต่ละสองตัวแม่คือได้สามตัว
ครับ
โอ้งวดอันงวดสามศูนย์เจ็ดแล้วบอกสามตัวได้นะยาย เออสามตัวละงวดเจ้าแปวปองลี่โอบ้านเลี้ยงนะ
เพิ่นว่า
โอ้อันเบียร์ปองลี่โอ
ไปเอาลี่โอมาพะน่ะ
ไปเอาเบียร์ลี่โอมาพะน่ะ
เออ
โอ้บ่แม่นเปล่ามาเพิ่นควงเบียร์ลี่โอมาปองเบียร์ลี่โอมาบัดนี้ก็เลยเสด็จตื่นย่าจะไปเอาปองเบียร์ลี่โอมาตั้งเรียงดูมันเป็นตัวอย่างเอาตั้งขึ้นมันก็เป็นสามศูนย์เจ็ดบ่ ตัว O ตัว L ตัว E เด้
โอเคขี้กันเลย
ตั้งกลับหัว
เลขตัวตัวเบียร์ลี่โอ
เออลีโออ่าครับผมตัวหนังสือ
เอเข้ามาเข้ามาเบิงเบิงเป็นตัวเลขน่ะ
ครับ
ไปสังเกตเบิงเด้อ
ครับ
ตัว O ตัว L ตัว E เออนั่นล่ะ
กองปั่นนั่น
ออกออกมามันก็ออกอัน ศูนย์เจ็ดสามเป็นว่าหรือสามเจ็ดศูนย์
L ก็
เจ็ด
L E O ก็เป็น
อืมครับ
แม่น
เออนั่นล่ะ
เป็นเจ็ดสามศูนย์
ครับ
แต่อีกงวดหนึงกับว่า
เลย
เอาสร้างเบียร์สร้างมา
ถ้าพากันเอาสร้างเอาเอาสร้างกับอันหยังก่อนห่วงเขาน่ะ
พวกกับคุยกีแล้วบัดนี้
เออเบียร์สร้างกับห่วงขวดเบียร์สร้างกับขวดเหล้าขาวมา
อ่ะ
ครับ
เลขเลขบนก็เป็นเก้าสองเลขล่างก็เป็นสี่ศูนย์เด้
เอา
เราขาวกับสี่สิบดีกรี
งวดกัน
จ้า
เออนั่นล่ะ
อืม
เราเราจะให้เราจะให้ลักษณะนี่ล่ะ
บ่ตกก็ไม่ได้น้ำเฮาเลย
อ๋อครับ
โอ้เนาะ
เราจะให้ลักษณะนี่ล่ะถ้าเรามาให้ฟันพ่อปู่
โอ้ ย ออนซอนจังวะออนซอน
พ่อปู่หลุบ
โอ้ให้ให้
นำ
มันเป็นตาอ่อนซ่อนแต่เนา
ตีเอาต้น
จ้าตี
ะ
อืมครับผม
กันมันบ่ตีง่ายบ่ได้ตียาก
ขย้อนขย้อนแล้วว่าอย่าได้ยินเพิ่นว่าจะบอกเป็นโตได้ยินมา
ครับ
อืม
เว้านิทานเอาว่า
แม่น
อืม
แม่น
แม่น
ตอนนี้ท่านกว่าบอกจี
แม่น
จังว่าสิได้แต่ง
แต่ขนาดหาศูนย์นี่เรายังบ่บอกศูนย์หาเลยเรายังบอกหาศูนย์เพราะว่ามันออกศูนย์หาแล้วบ่ผิดเด้เพราะว่ามันเป็น
แต่งปัญหาอยู่
อืม
ตัวกลับ
โอ้
อืม
พูดละโป้ละป้ออีกแล้ว
อืมครับ
บอกตรง ป้ออีกแล้วโอ้ยบอกตรงกลับกับโก้ปานนั้น
ครับ
อืม นี่ละ
โอ้เนาะ
นี่แหละคือความจริง
แต่ว่า เรา เราซื้อเราก็ซื้อแต่
ออก ออกตัวกลับได้เจ็ดแสนนะคันออกตัวตรงเป็นไดเจ้าว่า
ศูนย์หาเราบ่ซื้อ หาศูนย์เราเราซื้อแต่ทุน
จนรู้จนรู้ละทีเลย
โอ้
จนรู้
ถ้าอันพ่อบุญผลาไปเบิ่งในในในเฟซที่ฉันลงให้ เอฟ ซี เห็นบ่
เออ ครับผมครับ
เออฉันจะบอกเน้นศูนย์หกกับศูนย์ห้าเลย
อ๋อ ครับผม
ในในเฟซที่ฉันโพสต์
ครับ ครับผมอืม
อืมเชียร์
ครับ
พ่อบุญผลาถือบ่ล่ะ
บ่บ่ถูกบ่
บ่
บ่ถูก สามหมื่น
ถูกสามหมื่น
อืม แต่ถูกกิน <laughs>
เป็นสามหมื่น
โอ้ จักมันคักหยังวะ
เอาขึ้นเห็นแม่คุยกับแม่เราอยู่ คือบ่ถือบ่
นั่นล่ะ บ่ถูกครับผม คุยอยู่
บ่มีดวงเนาะ
ครับผม แม่นบ่มีดวง มาลามจามจายายไปครับผม
เออมาล่างจามจาน
ครับ คือบ่มีหลักนะ
ฉันก็บอก ก็บอกว่าเลขเลขปูน่ะถ้าเราบอกบ่คือผู้ใด
อา
บ่บ่คือผู้ใด แต่ว่าเลขเล่านี่งวดเมื่อกี้มันจะขึ้นมันจะลงเราก็บอกว่ามันขึ้นมันลงเราก็บอกมันขึ้นมันลง อยู่
อืมครับ
ปูปูพูดถึงว่าปูได้นี่แม่
ปู่หลุบครับ
ผู้รู้
ปู่หลุบครับ
แม่นอีพ่อผู้รู้แม่น
อยู่อันหนองบัวลำภูห้าสิบ
อีพ่อเราใจดี
วันนึงก็กำตอกซัดลงน้ำเด้เก้าหาหนึ่ง
กำตอกสั้นลงน้ำก็หาหนึ่งเด็กเก่าหาหนึ่งสามตัวเลย
สามตัวตัว คือข้างคือแน่
อา ตีจั่งใด อั่น เก้าห้าหนึ่ง
เอาก็ละ
เอาตอกตอก
อิหยัง
กำตอกกำตอกมัดกาเห็นบ่ตอกมาจากตอกเนี่ยแล้วก็กำสัตว์ลงน้ำก็เก้าหาหนึ่งตอกมือก็หาน้ำก็หนึ่งแล้วก็เก้าแล้วเด้
กำกำนี่ก็เก้า เออๆอืม เออก กำเออเออ
เก้าหาหนึ่ง
เออครับ
คือคือเรา
เชื่อเจ้าแล้ว
คือตื่นขึ้นมานี่เขาจะตีได้โดยปริยายเลยแล้วเราจะให้
เออ เออ
แล้ว
ครับ
คือคล้ายๆว่าเราเราจะให้ตีออกทันทีเลยเราเราบ่ได้ว่า
อ๋อครับ
ให้เรา
ต้องไปนั่งคิด
เราซอย
เออครับ
แบบซอยไป
ถ้ากันนั่งสู้กันอยู่ที่เป็นอีหยังมัน
อืม
จั่งใดล่ะ
เป็นอีหยังก็
คือ คือ
คือ
ตีเอา
คือเลาก็สิช่วยอีกทางหนึ่ง
คือตื่นขึ้นมาเพิ่นให้ตีเลยเพิ่นคือคือเพิ่นให้เฮาน่ะตีออกโลด
อืม
โอ
ครับ
บ่บ่ต้องให้เฮาอันนั้นดอก
้บ่บ่ปิดบ่บังหลายที่ตีเอาน้อยๆบางๆให้เห็นเลยตี
บ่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  บ่
ถ้าเจ้าของล่ะลุกขึ้นมาก็ฝันหยังน้ออยู่พุ่นน่ะ
บ่
จำบ่ได้
บ่บ่บ่เป็นจังซั่นถ้าถ้าเราให้ตื่นขึ้นมานี่คือ
เก้าหนึ่งหาหนึ่ง
ปึ๊บโลด
เพราะว่า
อืม ครับ
กำหาหนึ่งมันมันเหล็กลางเนาะ
แม่นเก้าหนึ่งเลขบน แม่นได้บนได้ล่าง
เออ
แม่น
เดี๋ยวท่านเก่าหาท่านหา
เขาก็ตีที่ศูนย์มาแล้วดิกำ
หลายสู่คนแล้ว
ตีเก่งอันนี้เพิ่นตีเก่งอันเพิ่นหูจักหรอว่าเพิ่นเก่งอันนี้
โอ้ยเนาะเราตีมาจากปีแล้วเนาะ
ตอบเราตีตัวได้ตีตอบ
อ่าเราตีจนจนจน
จนจน
คือ
จน
สิ้นน่ะ
คือเพิ่
เลือดไหลแล้วนะ
อ่า
นเพิ่นบ่ได้ว่าให้เฮาคิด คือเฮาตื่นขึ้นมานี่เพิ่นเพิ่นจะสะกิดใจเฮาให้เฮาตีเองเฮาจะเฮาจะแปลออกเอง
จังว่าเพิ่
เพิ่
อืม
นซอย
นสิเพิ่
ครับ
ซอย
อืมเพิ่นซอยเอง
นเพิ่นส่งให้แล้วเพิ่นส่งให้แล้วเพิ่น
ครับ
อืม
ส่งเขาได้หนีให้แล้ว
คล้ายๆว่าเพิ่นซอยคิดพร้อม
ขึ้นมาเองเลย
แม่น
แล้วฟังเบิ่ง
เพิ่นส่งให้แล้ว
ซอยซอยทุกอย่างซอยจนลูกหลานคิดออก
เพิ่นซอยทุกอย่างซอยจนนั่นล่ะ ถ้าลูกหลานปึกเพิ่นก็มาบอกเป็นโตย้ำ
อืมครับ
สิล่ะ
โอ้สุดยอดครับ
กูเราก็เก่งได้ผู้ใดกลายไปบ่บีบแกบ่ได้แล้ว
วันนี้ส่งซิกเนี่ยเด้อ
ส่งสิ
ส่งซิกเนี่ยเด้อแม่เด้อ
โอ้แต่นี่ตัวเลย
ว่าลูกบ่ซื้อก็ได้แต่ว่าโยมพ่อโยมแม่เพิ่นถือซะ
แม่น บ่ให้ซื้อแล้วลูกนะ
นะ
ก็ก็บ่ได้แพงเด้ล่ะก็ลองให้ให้ให้ เอฟ ซี หมดเลยทุกคน
ครับ
ครับ
ก็บอกพ่อใหญ่บุญก็บอกว่าพ่อบุญผลาน่ะเป็นสะพานบุญให้เพิ่นเลยให้เพิ่นโอนเข้าแล้วก็ให้เพิ่นซอย
ครับ
เพราะว่าฉันก็สิบอกเลยว่าถ้าถูกน่ะก็ให้โอนเข้ามาซอยพระอาจารย์เฮ็ดถนน
ครับ ครับ
เพราะว่าคุณนายนี่บ่เรี่ยไรอยู่แล้วบ่เอาอยู่แล้ว เพราะว่าอยากได้ซื้อเอา
ครับ
เพราะว่าซื้อมาอยู่แล้วบ่อยากได้
ครับ ครับ
เพราะว่าเงินสาธุนี่จังได๋ก็บ่เอาอยู่แล้ว
เอาอยู่นี่เพิ่นเทอยู่ตัวแม่เทพากันเทถนนอยู่
อืม ก็บอก เอฟ ซี ให้พ่อบุญผลาน่ะเป็นสะพานบุญ อืม ก็บอก เอฟซี
บ่พอไปถ่ายแล้วบ่
ครับได้ได้แล้วครับ
อืมนั่นล่ะ
ครับเกินเกิน
เพราะว่าเพราะว่าในใน เอฟ ซี ในในแชทเนี่ยจะเน้นให้อยู่แล้วศูนย์หกศูนย์ห้าผู้ใดโชคหมานก็ให้เพิ่นโอนทำบุญเข้ามาโลด
ครับ
บ่เป็นหยังเพราะว่าสายนั้นแม่ไปทำบุญอยู่แล้ว เอาเข้าไป คือโอนเขานี่ก็คือถวายเขานี่โลด แม่อยากได้หลายแม่ก็สิซื้อเอาดอก แม่บ่เอาเงินนำ เอฟ ซี แต่ว่าคันผู้ใดทางบ้านบ่ฮักน่ะก็อย่าเม่นมาด่าเด้คุณนายก็บ่ได้นั่นคือกัน
อืม
อันนี้เป็นคนเว้าตรงเลยเด้บ่ได้เว้าอ้อมค้อมบ่ได้เว้าตอแหลเด้
ครับ ครับ
จ้า
สัตว์ตรงใส่หน้าเราเด้นี่ สัตว์จวดเราเด้
แม่น ถ้าโคงมันสิเป็นนั่นตะดอกนี่จ้านี่
แต่ผู้บ่มักก็ให้ผ่านเนาะอย่าอย่าอย่ามาด่ากันอย่ามาว่ากัน
ใช่ อย่ามาด่าอย่ามาว่า
คันคันบ่มักเราก็ผ่านไปซะ
คือว่า
แม่นบ่เชื่อก็บ่ต้องมา
มักมักก็ซื้อบ่มักก็
ครับ
เบิ่ง
บ่ต้องซื้อเนาะ
ครับบ่มักก็บ่ต้องซื้อครับ
บ่ต้องซื้อ เงินอยู่ในกระเป๋าคุณคุณเก็บไว้อืม
ครับ
คุณซื้อบ่ถือกับเรื่องของคุณอันนั้นคือบุญวาสนาของคุณบ่ได้ทำมา บ่บ่ต้องมาด่าคนอื่นบ่ต้องมาทำให้คนอื่นเสียใจ
อืมครับ
อืม เงินในกระเป๋าคุณรูดซิปไว้ดีรูดซิปไว้ดีๆแล้วก็ข่มใจเจ้าของไว้เองบ่ต้องไปโทษคนอื่นต้องโทษใจเจ้าของที่คุมบ่ได้เออ
อืมครับ
บ่แม่นมาโทษคุณนายเด้
อืมครับ
เออ
ลูกหลานโหจะฟ้องจะมุกดวงบ่ดี
ชินแล้วจ้ะชินแล้ว
อาศัยอาศัยอาศัยดวงน้องคุณแม่ตัว
ชินแล้ว ชินแล้ว
อาศัยน้องคุณแม่เรา
เดี๋ยวรอรอคุณแม่แล้วกดดอกจัน
ติดตาม
ดอกจันแล้วโทรออก
ติดตามวิเคราะห์บุญผลารถ
ครับ
อืมแบบว่าถามว่าทำบุญ ฉันถึงบอกพระอาจารย์ไงว่าฉันทำบุญฉันบ่เคยเสียดาย
เรา
ฉันบอก
มองเชื่อมอง
ฉันบ่เคยเสียดายฉันทำทำทำฉันทำกับทุกคน
ต้องจะเป็น
ฉันทำมาทุกอย่างบ่ได้ทำแต่กับพระกับคนฉันก็ทำ
แค่
ทำทานฉันก็ทำ
แค่
ทำอยู่แล้วทำทั่วไป
แค่แค่หลาย
จะมีคุณหรือบ่มีคุณฉันบ่ได้สนใจเพราะว่าบุญเพราะว่าบุญมันกุศลมันจะตอบหาฉันเองอืม
อืม
บุคคลนั้นจะรู้จักคุณหรือบ่รู้จักคุณก็สร้างแต่ว่ากุศลมันจะตอบมาหาฉันเองเพราะว่าฉันเต็มใจทำ อืม
คิดก็ได้เนาะแม่เนาะ
อืม
คิดดีเนาะ
แต่ว่าขันมาดาก็เอาคือกัน
ได้
ขันมาดากับดำคือกัน
ว่านี่ว่า
มีมีรูปเหมือนเราอยู่บ่แม่
คนบ่มีทิฏฐิมันบ่แม่นตัวนี้
มี
ทิฏฐิหลายแต่ว่าคันคันใจดีก็ใจดีครับตัวนี้
มีลูกเหมือนเราอยู่
เออเนาะอยากเห็นเป็นบุญตาอยู่นี่เนาะรูปเหมือน
จ้า สันสันน่ะถ้าถ้า
บ่
ปูหลุ
ดีสันดีจะจนใจหายผู้นี้ถ้าสันลายสันลายก็แบบ
หน้าเราบ่ อยากรู้บ่ว่าหน้าเราเป็นจั่งใด
คือเบิ่งคำเว้าสันโลดว่าจะ
จ้ะ
เด้
ไป
ฮะ
ดีก็ดีตอบรถ
เด้หน้าเราเป็นจั่งซั้น
หน้ามันม่นนี่เลยเห็นบ่
แม่น
โอ้
อันใด
หน้าเล่าหน้าจังสี่เลยว่าซั่น
โอ
หน้าปู
หุ่น้ก็คล้ายๆจั่งซี้ล่ะหุ่นเรา
ครับ
มานี่ก็เลยอันนั่น
โอ้คนปูปูหน้าหน้าอันโอมออมอาลี
แม่น
หน้าจังสี่
หน้าตาเรายิ้มแย้มแจ่มใสดอกปูหุ่นเหมือนเรายิ้มแย้มแจ่มใส
อืมครับ
เราจะนั่งสั้นหัวเข่าอยู่
โอ้นั่งยองๆคือปู่คูณนี่บ่